สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทย แล้วก็ข่าวเจลีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไป หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ ล่าสุดนะครับโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทัพเดอะเรดบิดได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมนี้ว่า ก่อนเกมในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในการ rotation นักเตะบ้าง ซึ่งมีชุดเดิมเล่นอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า คนเท่านั้น ซึ่งเกมกับตราดปัญหาหลักน่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกาย เรารู้สึกถึงการเร่งเกมไม่ได้ แต่พอจะจบเกมเราต้องชนะ สองประตูต่อหนึ่งก็ให้ได้ สาม แต้มตามที่เป็นเป้าหมาย ผู้สื่อข่าวนะครับก็มีการรายงานว่าจะไม่มีชื่อของธีรศิลป์แดงดา เป็นเพราะต้องการให้พักร่างกายก่อนที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือไม่ ทางโค้ชบอยเผยว่าเหตุที่ไม่มีชื่อธีรศิลป์แดงดาก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ซึ่งมุ้ยเองเนี่ยก็มีอาการตรึงนิดหน่อย เราก็อยากให้เขาฟิตเต็มร้อยในเกมถัดไป รวมถึงสารัชก็โดนแบนด้วยทำให้โอกาสของผู้เล่นตัวอื่นด้วยครับสำหรับเกมต่อไปนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะทำศึกบิ๊กแมตช์บุกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับที่สามของตารางในวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สำหรับข่าวต่อไป Stadium ดี บี นะครับเว็บไซต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสนามแข่งขันในโลกซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการจัดรางวัล Stadium of the Year ในปี สองพันยี่สิบ สนามฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างลุสตัน อิบราฮิมสเตเดียมรังเหย้าใหม่ของสโมสรยะโฮราอุน ทาซิมยอดทีมในลีกของมาเลเซีย ติดโผใน ยี่สิบ สนามยอดเยี่ยมทันสมัยไฉไลที่สุดในโลกของปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วย โดยเกณฑ์ในการคัดเลือกสนามต่างๆ มีความจุเกิน หนึ่งหมื่น ที่นั่ง สนามเปิดในช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความทันสมัย และก็มีความชัดเจนในเรื่องของเอกลักษณ์ต่างๆ ในส่วนของการประกาศผลรางวัลสนามที่ดีที่สุดที่เกิดใหม่บนโลกใบนี้ จะมีการประกาศอีกครั้งหลังจากการโหวตของคณะกรรมการ รวมไปถึงการโหวตจากช่องทางออนไลน์ต่างๆของเว็บไซต์ด้วยสนามแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นรังเหย้าใหม่ของสโมสรยะโฮราอุนทาซิม มีความจุ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง มูลค่าในการก่อสร้าง สองร้อย ล้านริงกิต หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถูกสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วเสร็จสิ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ให้เปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนามมีความทันสมัยที่สุดในระดับภูมิภาคอาเซียน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ทันสมัยครบครัน บริเวณด้านนอกของสนาม สปอร์ตคอมเพล็กซ์ สำหรับข่าวต่อไปล่าสุดนะครับสื่อของมาเลเซียได้ออกมานำเสนอเกี่ยวกับกรณีของนพพลวายผู้ซ้อนนักเตะคู่ครึ่งไทยอังกฤษที่โยกไปค้าแข้งในมาเลเซียกับสโมสรมาลากายูไนเต็ดซึ่งลูกแข้งไทยรายนี้นะครับก็ปักหลักเล่นลีกเสือเหลืองที่ประสบปัญหาในเรื่องของการไม่รับเงินเดือนจากสโมสรต้นสังกัดเช่นเดียวกันโดยก่อนหน้านี้นะครับนพพลวัยผู้ซ้อนเนี่ยได้โยกย้ายจากลีกมาเลเซียเนื่องจากปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินเดือนพร้อมกับเรื่องของการฟ้องไปยังฟีฟ่าซึ่งมีรายงานฟีฟ่าสั่งให้จ่ายเงินค้างชำระต่อนพพล จำนวน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ริงกิตหรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทหลังการตัดสินเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดนะครับยังไม่มีการดำเนินการใดๆจากสโมสรถึงนักเตะทำให้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียได้ออกหมายแข็งและก็แจ้งเตือนไปยังสโมสรว่าให้มีการจ่ายเงินเดือนที่ยังค้างจ่ายไม่สามารถดำเนินการได้จะหมดสิทธิ์ในการซื้อขายนักเตะผู้เล่นทันทีด้านคือรัชชิงอดีตนักเตะสุโขทัย เอฟ ซี นะครับเชื้อสายมาเลเซียออสเตรเลียเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินกับสโมสรมาลากายูไนเต็ดเช่นเดียวกันจำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ริงกิตหรือประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทไทยโดยเจ้าตัวนะครับมีการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวว่าสโมสรควรถูกฟีฟ่าลงโทษสำหรับณฤพลแข้งเกมรับวัย สามสิบสอง ปีอดีตเยาวชน สิบหก ปีทีมชาติไทยหลังประสบปัญหาเรื่องของการไม่จ่ายเงินเดือนของสมาคมฟุตบอลมะละกายูไนเต็ดก็พาความสามารถของตัวเองไปร่วมทัพทีมระดับไทยลีกสองอย่างเชียงใหม่ เอฟ ซี สำหรับข่าวต่อไปโค้ชแขกหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรลำปาง เอฟ ซี นะครับออกโรงชี้กรณีนักเตะขวัญกำลังใจแฟนบอลอีเหนาลงสนามเพียงแค่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สี่ นาทีนัดเยือนอุทัยธานีเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้สาเหตุมาจากนักเตะร่างจิ๋วรายนี้นะครับเพิ่งพ้นในช่วงกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็เพิ่งเดินทางมาร่วมสมทบ กับทีมในช่วงเย็นนะครับ หก กุมภาพันธ์ที่โรงแรมก่อนการแข่งขันเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งยังไม่เคยร่วมฝึกซ้อมเทคนิคกับทีมและเกรงว่านักเตะนั้นยังไม่สามารถปรับสภาพกับทีมได้อย่างไรก็ตามนะครับจากการติดตามศึกษาสไตล์การเล่นของแข้งรายนี้นะครับก่อนเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็จากการฝึกซ้อมครั้งแรกร่วมกันเมื่อเย็นวันนี้ฝ่ายบริหารและก็โค้ชแขกเองมองว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพและก็ศักยภาพของผู้เล่นนั้นตัวจิ๋วรายนี้คาดว่านักเตะน่าจะสามารถปรับตัวกับทีมได้อย่างรวดเร็วและมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเล่นกับผู้เล่นหลักถึง สิบเอ็ด คนแรกในนัดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของราชนาวี เอฟ ซี เย็นวันพรุ่งนี้ สำหรับข่าวต่อไปโค้ชเจจักริดบุญคำนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพ ตราชดาราชประชา เอฟ ซี พอใจผลงานลูกทีมหลังพลิกชนะบางกอก เอฟ ซี หกประตูต่อสามในศึกไทยลีกสามรอบออมสินลีกเนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพกลุ่มตอนล่างนัดแรกพร้อมรับยังมีจุดที่ต้องแก้ไขมั่นใจบุกเยือนเมืองกาญยูไนเต็ดสนุกแน่นอน โค้ชเจจักริดกล่าวถึงผลงานของลูกทีมนัดล่าสุดนะครับก็โอเคครับลูกทีมตอบสนองได้ดีหลังจากที่เราเสียประตูไปซึ่งผมก็พอใจในเกมนี้แม้ว่าเราจะเสียประตูก่อนแต่ลูกทีมนั้นไม่ได้เสียรูปแบบเกมพยายามเล่นตามเทคนิคที่เราซ้อมกันมาก่อนที่จะได้ประตูต่อเนื่องแต่ปัญหาที่เราเจอในเกมนี้คือต้องไปแก้ไขต่อไปซึ่งจุดเปลี่ยนของเกมนี้คือครึ่งหลังเนี่ยเรามีประตูขึ้นนำเร็วทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นในช่วงที่เหลือแน่นอนว่าชัยชนะในการลงสนามนัดแรกเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีมในนัดต่อต่อไปโดยเฉพาะเกมที่สองนะครับที่เราจะบุกไปเยือนเมืองกาญจน์ที่เราเคยเจอกันมานัดสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มทำให้พอจะเห็นข้อดีข้อเสียของกันและกันเราเองก็ต้องแก้ไขจุดอ่อนของเราและหาวิธีสร้างปัญหาในจุดอ่อนของเขาเราไปเยือนเกมนี้นะครับไม่ได้เพียงหวังแค่หนึ่งแต้มทุกนัดที่เราลงสนามเราต้องการชัยชนะแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ของแต่ละเกมนะครับและซึ่งผมเชื่อว่าเกมดังกล่าวเนี่ยจะต้องเป็นอีกหนึ่งนัดที่สนุกอย่างแน่นอนสำหรับตราชราราชประชา เอฟ ซี นะครับลงสนามในศึกไทยลีกสามรอบออมสินลีกเนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพกลุ่มตอนล่างนัดที่สองนะครับพบกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกานะครับที่สนามกลางจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับข่าวต่อไป ทัพฉลามชลมีเปิดคิวชลบุรีสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ วันพฤหัสบดีนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเกมมีข่าวดีนะครับในเกมรุกของฝูงฉลามเมื่อโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเฮดโค้ชเผยผ่านทีมงานว่าเกมกับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้นะครับมาริโอเขาทำทีมมาดีจริงๆนักเตะทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยสู้ได้หมดแล้วก็มีความมั่นใจและก็สนุกมากๆที่สำคัญคือเพิ่งชนะระยองมาสี่ประตูต่อศูนย์ความมั่นใจไม่ต้องพูดถึงนะครับเต็มเปี่ยมในการมาเยือนเราเรายังโชคดีเล็กๆนะครับที่โรซิมี่เนี่ยอาจจะกลับมาช่วยเราในเกมรุกที่เขาเจ็บจากการฝึกซ้อมแต่ตอนนี้เนี่ยทีมงานเรายังเช็คความฟิต ห้าสิบต่อห้าสิบ อยู่ที่จะลงสนามได้ในเกมวันพรุ่งนี้ซึ่งมีเขาอย่างแน่นอนซึ่งทำให้เรานั้นมีมิติในเกมรุกมากยิ่งขึ้นและผมเชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่แลกกันสนุกต่อสู้ด้วยเกมรุกที่เมามันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่โค้ชเตี้ยได้กล่าวทิ้งท้าย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ